แม่ครับแม่บอกให้ฟังหน่อยว่าไม้นี่คือไม้หยังนอนี่
ไม้พะยูงครับ
ไม้พะยูงเนาะนี่คือแก่นมันเนาะแม่เนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ประมาณจักปีแม่
ปี26
ปลูกปี26เนาะ
ครับ
ปลูกปี26บัดที่นี่แม่ย่านคนมากวนเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลยตัดสินใจขาย
ขาย
ทั้งหมดจักต้นแม่
4ต้น
4ต้น4ต้นนี่ให้ราคาเขาจังไดครับ
เหมาเอาเลย300,000ครับ
4ต้น300,000ปลูกปี 226เนาะ
26 ครับ
ประมาณตีเป็น40ปี
ครับ
40ปี ปลูกแทบบ่ได้ลงทุนอย่างเลยนี่แม่นบ่แม่
บ่
โอ้ นี่ครับ ให้พี่น้องดูครับผม ต้นพะยูงอายุประมาณ40ปีนะครับโดยเฉลี่ย ปลูกเมื่อปี2526 2526นะฮะ40ปี แม่บีตัดสินใจขายนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่อยู่คนเดียวนะครับถ้าไม่ขายเดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยเอาไปขาย <laughs> นี่ครับดูลายมันครับพี่น้อง เส้นๆนี้คือวงปีนะครับนี่ฮะ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ปกติเคยเห็นแต่ ในรูปในวิดีโอนะฮะวันนี้มาดูของจริงนะครับ ที่พ่อครูบาสุทธินันท์ปลูกเอาไว้เมื่อปี 2526 นะฮะ นี่คือ ต้นตอพยุงเนาะแม่เนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็แม่ขายไป4ต้น นะครับบริเวณนี้40 ปีครับพี่น้อง40 ปีไม่นาน <laughs> นี่ครับมาดูอีกตอหนึ่ง นี่ครับ ส่วนนี้ ที่จาก ที่ผมคืบให้ดูนี้เขาเรียกว่ากับพีนะครับหรือเปลือก เขาสิเอาแต่แก่นมันมาไหม
แม่น
อ๋อหมายถึงว่าเขาสิ เอาเลื่อยเนาะปาดออกเลยเนาะเอาแต่
ครับ
แก่นมัน
ครับ
นะครับ แสดงว่าส่วนเปลือกนี่เขาก็เอาไว้ให้แม่อยู่
แม่น
อ๋อเขาไม่เอานะฮะ
เขา เขาบ่เอาแต่เขา
เขาเอาแต่แก่นจริงๆนี่คือต้นที่สองเนาะ
เอาแก่นอีหลีเลย
เดี๋ยวมาทางนี้ครับพี่น้องมาดูให้ครบ4ต้น นี่ฮะเศษขี้เลื่อยเขาพี่น้องนี่ครับ นี่อีกต้นที่3นะครับนี่ฮะ ต้นที่3อันนี้คือลายของเขา นี่ฮะ นี่ครับ แต่ว่านี่ฮะยังมีต้นกล้าใหม่ขึ้นมาอีกอยู่ครับนี่ฮะ เนี่ยเราก็ปล่อยแล้วก็ เขาก็จะโตไปได้อีก นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตอ นะครับ อันนี้ต้นที่4ครับพี่น้อง ต้นนี้รู้สึกว่า แก่นดีมากนะครับ แก่นใหญ่ เพราะว่านี่ฮะกระพี้ประมาณนี้เอง นะครับ เดี๋ยวต้องผมจะเอาลองเอาน้ำลูบดู เนี่ยครับ สีมันขึ้นเลยครับพี่น้อง4ต้นนะครับ300,000ครับเหมากันเลยนะครับ ใช้เวลาปลูก ต้นละตีให้เลย3นาที แต่สิ่งที่เราต้องลงทุนคือเรื่องของเวลา นะครับเราก็ปลูกทิ้งเอาไว้เลยนะครับปลูกทิ้งเอาไว้เลย จากนั้นก็จะไปทำอะไรก็ไปทำนะฮะไม่ต้องมานั่งเฝ้าครับพี่น้อง ผ่านไป40ปีฮะ โอ้โหเห็นไหมครับพี่น้อง ขาย4ต้นเหมากัน 300,000 บาท พี่น้องคิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะ อันนี้มาสร้างแรงจูงใจ เผื่อพี่น้องยังคิดไม่ออกนะฮะอันนี้พ่อครูบาสุทธินันท์ท่าน ทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานได้ดูนะฮะวันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยม แม่หวีนะฮะเพราะว่าพ่อครูบาท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่า เราก็มาให้พี่น้องได้เห็นนะฮะนี่ครับต้นพะยูงแค่40ปี นะครับ ถ้าเราปลูกเอาไว้วันนี้นะฮะถ้ายิ่งใคร เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่นะครับก็รีบปลูกเลยครับผม อย่ารอช้า นะครับ ท่านก็คูณไปเลยครับอีก 30-40 ปีนะฮะ นี่แหละครับเขาถึงว่าเป็นบำนาญชีวิตพี่น้อง ปลูกต้นไม้มันดูแลให้รอดแค่นั้นเองก็พอนะครับ ป้องกันไฟแค่นั้นเอง นะครับจากนั้นก็ปล่อยเขาเลยนะฮะ เขาก็จะโตวันโตคืนนะครับเราไปไหน เดี๋ยวเราถึงแม้เราจะไม่อยู่ไปเที่ยว ไปเที่ยวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เดินทางมาเขาก็ยังเติบโตได้ทุกวันเห็นไหมครับนี่ครับ โดยรอบบริเวณ นี่ฮะ นี่ต้น กฐินนรงค์นะฮะนี่ครับมีหลากหลายมีต้นยางนานี่ครับ เห็นไหมฮะยังนี่แค่3ต้นเองพี่น้อง เอ้ยไม่ใช่โทษที4ต้นนะฮะ ต้นไม้ของพ่อครูบายังเหลืออีกไม่รู้กี่พันต้นนะฮะนี่ครับผม วันนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูนะครับการปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้แค่ขายต้นไปเฉยๆนะครับไม่ได้แปรรูปเองนะฮะ นี่ครับต่อ ถ้าเรารู้จักการแปรรูปก็ยิ่งจะเพิ่มมูลค่านะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับวันนี้ก็ชวนพี่น้องมาดู ตอพยุงอายุ 40 ปีโดยประมาณปลูกเมื่อปี 2526 ก็ไม่ถึงนะฮะที่จะพูดถึงก็แค่37 ปี เท่านั้นเองนะครับยังไม่ถึง 40 แต่ว่าเราตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ก็จะเห็นนี่ฮะ โอ้โหลวดลาย วงปีของเขาสวยงามมากนะครับ นี่แค่ไม้พยุงอย่างเดียวนะครับถ้าเราปลูกไม้อื่นเข้าไปอีกก็ยิ่ง โอ้โหเมื่อตะกี้แม่หวีบอกให้ปลูกประดู่เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าประดู่นี่เขาเนื้อไม้เยอะ นะครับ เอามาเป็นข้อมูลนะครับให้พี่น้องได้รู้นะฮะท่านที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่ โดยเฉพาะปลูกไม้พยุงซึ่งเป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดนะฮะในปัจจุบันนี้นะครับ ราคาอยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ40 ปี4ต้น ได้ตั้ง 300,000 นะฮะโอ้โหถ้ามีสัก ก็ว่ากันไปนะฮะ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องปลูกให้หลากหลายนะครับพ่อครูบาก็ไม่ได้ปลูกเฉพาะไม้พยุงนะฮะ ในบริเวณนี้แค่ปลูกแค่ไม่กี่ต้นเองนะครับก็จะมีมะค่าโมงมียางนามีกระถินมีประดู่มีต้นสักโอ้โหนะครับ นี่ครับ มาดูต้นสักที่อายุประมาณสัก50 ปีฮะต้นนี้ฮะเบ้อเร่อเลยครับผมพ่อครูบาปลูกเอาไว้เป็นต้นแรกๆของสวนเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับต้นนี้นะฮะ โอ้โหจากนั้นเขาก็ออกลูกมานะครับผม ก็ไม่ต้องปลูกอีกครับนี่ฮะต้นลูกอยู่ต้นนี้นี่ครับเบ้อเร่อเลยครับประมาณ1คนโอบนะฮะนี่ครับ แล้วก็ รู้สึกจะอยู่ด้านหลังของผมอีกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะนั่นนะครับ สบายเลยครับผมปลูกต้นไม้แค่ครั้งเดียวนะฮะที่เหลือเขาจะปลูกให้เราเอง โอเคครับพี่น้องวันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับพี่น้องที่ปลูกต้นไม้นะฮะ ก็เอามาดูต้นไม้ต้นพยุงอายุ40ไม่ใช่ประมาณสัก37 38 ปี นะครับ4ต้นขายได้ตั้ง 300,000 บาท นี่แหละครับปลูกเอาไว้เป็นบำนาญชีวิตเป็นเงินฝากครับพี่น้อง ถ้าใครมีที่มีทางอย่ารอช้านะครับปลูกตามหัวไร่ปลายนาคนละเล็กคนละน้อยดีกว่าปล่อย ทิ้งไว้ไร้ประโยชน์ไร้คุณค่า เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กันนะครับขอบคุณครับ